โห ทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้อะดา
เอาไปเถอะนะเราเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
โอ๊ยไปฉันจะจับนั่นทำไมเนี่ยไปนะ
มีผู้คนจำนวนไม่น้อยครับที่ต้องถูกเจ้าหน้าที่จับกุมสูญสิ้นอิสรภาพสูญสิ้นอนาคต จากการตกเป็นเครื่องมือของขบวนการค้ายาเสพติดอย่างไม่รู้ตัว ดังเช่นกรณีต่อไปนี้ที่เป็นเรื่องจริง จากปากคำของผู้ต้องหารายหนึ่งที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดจนต้องถูกจับติดคุกจากเล่ห์เหลี่ยมขบวนการค้ายาเสพติดครับ
ใครจะไปคิดล่ะ ว่าชีวิตจะมาตกงานตอนอายุ40
แม่ไปกันเถอะสายแล้ว
เมื่อไม่มีเงินเดือน รายจ่ายทุกอย่างทุกอย่างมันก็ประดังกันเข้ามา ไอ้ลำพังตัวฉันคนเดียวน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าลูกฉันน่ะลูกฉันก็จะอยู่ยังไง ไปลูกเดิน เป็นอะไรขึ้นมาอีกก็ไม่รู้รถ ร้อนหน่อยนะลูกนะ ไป ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าไอ้การหางานทำสำหรับคนอายุ40เนี่ยมันจะยากเย็นเข็ญใจซะขนาดนี้ ฮัลโหล ใครอะ ราตรีพูด ฮะ ดาริน ดาริน อ๋อ จำได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโชคดีหรือโชคร้าย จู่ๆเขาก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็มีงานให้ทำ ทั้งๆที่ไม่เคยเจอหน้ากันตั้งแต่จบม.3 แม้แต่หน้าตาเนี่ยยังจำกันแทบไม่ได้เลย รู้ไหม ว่าตอนนั้นน่ะฉันดีใจจนเนื้อเต้นเลย ที่อยู่ๆก็มีคนเอางานมาให้ทำงานง่ายๆง่ายมาก แต่ได้ตังค์เยอะจนน่าตกใจโอ้โห ทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้อะดา
เธอจะได้ทำงานให้ฉันได้นานๆไง เอาไปเถอะนะเราเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ขอบใจเธอมากนะนี่แล้วถ้ามีงานอะไรให้ทำอีกอะเธอเรียกฉันได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะเพื่อนนะนี่วันนี้จะกินอะไรกินอะไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองตามสบายเพื่อนตามสบาย เออดาแล้วเธอรู้จักกับโจอี้ได้ไงอะ
ก็เว็บหาคู่ เราแชทกันไม่ถึงเดือนฉันก็เสร็จเขาแล้ว
หืมไวจริงนะเธอเนี่ยแล้วเป็นไงเขาดีไหม
ก็ดีนะมีบ้านให้อยู่ มีรถให้ขับ มีเงินให้ใช้ แต่ว่า
นี่เธอทำงานยังไงฮะ คนที่เธอใช้ไปส่งยา มันถูกจับแล้วรู้ไหม
กูจะไปรู้เหรอ กูทำงานให้มึงทุกอย่างทำไมมึงทำอย่างนี้กูวะ
มึงจะสู้กูเหรอฮะ มึงอยากตายใช่ไหม นี่ถ้ากูไม่รู้ตัวก่อนกูโดนตำรวจจับติดคุกไปแล้ว รู้ไหม เอานี่ ไปส่งให้ลูกค้าที่เชียงใหม่ และอย่าให้พลาดอีกนะ อย่านึกว่ามึงเป็นเมียกูแล้ว กูไม่กล้าฆ่ามึงนะ
ราตรีฉันมีงานให้เธอทำ
ฉันไม่รู้หรอกว่าของในถุงนั้นมันคืออะไร เขาให้ฉันไปส่งฉันก็ไป ฉันรู้แค่ว่า ส่งของเสร็จทำธุระให้เขาเสร็จฉันก็จะได้เงินกลับมา ฉันไม่คิดเลยนะไม่คิดเลยว่าเพื่อนกันแท้ๆมันจะทำชั่วขนาดเนี้ย
ราตรี
คนนี้แหละครับคุณตำรวจที่มันให้ฉันไปส่งของอ่ะ
แกเป็นใครฉันไม่รู้จักแก มันใส่ร้ายฉัน
แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงดาริน แกกล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง แกรู้ตัวไหมว่าแกจะให้ฉันไปทำอะไรอ่ะ อนาคตฉัน ชีวิตฉัน แล้วลูกฉันล่ะลูกฉันจะอยู่ยังไง แกคิดไหมว่าลูกฉันจะอยู่ยังไงดาริน ทำไมมึงต้องทำให้กูตายแล้วเป็นด้วย จะไปโทษเขาก็ไม่ได้หรอกนะ มันผิดที่ฉันเอง ผิดที่ฉันมันโง่ ฉันมันโง่ที่ไปเชื่อเขา ฉันมันโง่ ฉันคิดถึงลูก ฉันคิดถึงลูก ลูกแม่ ลูกโย แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ ฉันคิดถึงลูก
เราดำเนินการสืบสวนติดตามจนสามารถนะครับติดต่อ ผู้กระทำผิดในเครือข่ายนี้ได้โดยเป็นชาวต่างประเทศอยู่ที่กรุงเทพมหานคร จึงมีการจับกุมนางสาวนุจริน หลังจากนั้นขยายผลต่อจึงทราบว่านายทุนที่อยู่เบื้องหลังคือเป็นชาวไนจีเรียพร้อมด้วยภรรยาคนไทยที่อยู่กรุงเทพ เราจึงขอศาลอนุมัติหมายจับไปจับกุมได้ที่กรุงเทพพร้อมยาไอซ์ของกลางมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ยาเสพติดนั้นมีมนต์เสน่ห์เหมือนกัน มนต์เสน่ห์ที่ว่านั้นก็คือเงิน มนต์เสน่ห์ที่ว่านั้นก็คือบ้านคือรถ มันก็คือเหยื่อ ที่พ่วงมากับเบ็ดอันคมกริบลองจินตนาการดูปลาที่ไปหลงงับเหยื่อ แล้วทันใดนั้นก็ถูกนายพรานเบ็ดกระตุกเอาตามแต่ใจฉะนั้นเราแต่ละคนจึงไม่ควรหลงไปมองเหยื่อที่แฝงมากับเบ็ดอันคมกริบนั้นว่าเป็นสิ่งดีสิ่งงามพูดอย่างสั้นๆก็คือไม่ควรจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ใครก็ตามที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะรู้ตัวหรือถูกหลอกลวงด้วยเล่ห์กลใดๆก็ตามผลกรรมสุดท้ายที่ได้รับนั้นก็ไม่ต่างกัน ไม่ตาย ก็ติดคุกครับ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนในสังคมต้องช่วยกันสอดส่องดูแลลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนร่วมชาติของเราไม่ให้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างเด็ดขาด ร่วมมือกันนะครับ
แจ้งเบาะแสยาเสพติดได้ที่ไหน 1. แจ้งผ่านสายด่วน 1386 สำนักงานปปส. 2. ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานปปส. www.oncb.go.th go.th 3. ผ่านตู้ปน123 สามเสนในพญาไทกรุงเทพ 10400 4. แจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอ 5. ส่งจดหมายแจ้ง สำนักงานปปส เลขที่ 5 ถนนดินแดง แขวงสามเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ 10400 6. เดินทางมาแจ้งด้วยตนเองที่สำนักงานปปส เมื่อพบผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แจ้งหรือร้องเรียนมาที่ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนยาเสพติด 1386 แจ้งเบาะแสยาเสพติด โทร 1386 สำนักงานปปส มุ่งมั่น แก้ไข ขจัดภัยยาเสพติด